อาณาจักรล้านช้างในการปกครองของสยาม อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ภายหลังที่สูญเสียเอกราชให้แก่อาณาจักรสยาม พระเจ้าแผ่นดินสยามจึงให้เจ้านันทเสนโอรสของพระเจ้าสิริบุญสารขึ้นครองราชย์แทน แล้วแต่งตั้งเจ้าอินทวงศ์เป็นอุปราช ส่วนเจ้าอนุวงศ์และเจ้าพรหมวงศ์ให้ลงไปเป็นตัวประกันที่กรุงธนบุรี ต่อมาก็เกิดข้อพิพาทฟ้องร้องกันกับเจ้าอนุรุทธแห่งนครหลวงพระบางหลายครั้ง จนสุดท้ายในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบหก เจ้านันทเสนถูกกล่าวหาว่าสมคบกับเจ้าเมืองนครพนมและเวียดนามจะก่อการกบฏ จึงถูกเรียกตัวไปสอบสวนที่กรุงเทพ พระองค์ต่อสู้คดีอยู่สองปีก็เสด็จสวรรคต เจ้าอินทวงศ์พระอนุชาของเจ้านันทเสนได้ครองราชย์สืบต่อ และครองเมืองมาถึงปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบหก ก็ถึงแก่พิลาไลย ทำให้เจ้าอนุวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สามของพระเจ้าสิริบุญสารได้ขึ้นครองราชสมบัติในนครเวียงจันทน์ พระองค์เป็นผู้มีความสามารถหลายด้าน โดยได้เคยยกทัพไปช่วยฝ่ายสยามรบกับพม่าจนได้รับชัยชนะหลายครั้ง ตลอดจนได้ทรงจัดแจงสร้างบ้านแปลงเมืองให้เจริญรุ่งเรืองในหลายด้าน ทั้งทางด้านพระพุทธศาสนา ทางทหาร ทั้งได้ยึดครองจำปาสักจากความดีความชอบที่เจ้าราชบุตรโยผู้เป็นโอรสทำการปราบกบฏอ้ายสา เมื่ออำนาจเข้มแข็งขึ้น เจ้าอนุวงศ์จึงทรงมีความต้องการที่จะขยายอำนาจออกไปอีก โดยมุ่งหมายจะยึดครองดินแดนสยาม ในครั้งนั้นทรงมีดำริว่าจะยกทัพไปยึดกรุงเทพเสีย เพื่อให้คนสยามมาอยู่ในอำนาจ แต่เมื่อได้รับการทัดทานจากขุนนางว่าสยามเป็นประเทศใหญ่ไม่สามารถปกครองได้ทั่วถึง เจ้าอนุวงศ์จึงว่าถ้าหากปกครองคนสยามได้ไม่หมดก็จะทำลายกรุงเทพให้สิ้นซาก กวาดทรัพย์สินและผู้คนมาเวียงจันทน์เพื่อไม่ให้คนสยามมีกำลังตั้งตนได้อีก เจ้าอนุวงศ์ได้บุกเข้าตีถึงจังหวัดนครราชสีมา แต่เสียทีให้กับท้าวสุรนารี ประกอบกับอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง ยังคงจงรักภักดีต่อกรุงเทพ จึงส่งกำลังมาช่วยทัพสยามตีทัพเจ้าอนุวงศ์จนพ่ายแพ้ เจ้าอนุวงศ์ถูกจับตัวส่งไปที่กรุงเทพพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และเสด็จสวรรคตในพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อกองทัพอาณาจักรสยามตีนครเวียงจันทน์ครั้งที่สองในรัชกาลของเจ้าอนุวงศ์นี้ ฝ่ายสยามได้สั่งให้ทำลายนครเวียงจันทน์ให้สิ้นซากและกวาดต้อนทรัพย์สินและผู้คนมากรุงเทพ อีกทั้งยังล้มเลิกอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์เสียมิให้มีเมืองและเจ้าครองนครอีกต่อไป นครเวียงจันทน์จึงถูกทำลายกลายเป็นเมืองร้างในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด